อ่า
มันสับสับสนสับสนละ
โอเคโอเคฉันเองยังตอบไม่ได้เลยอ่ะใช่หรือไม่ใช่วะ
แล้วพี่ใช่ไหม โทษละอันนี้ไม่มีใน
มีคำหยาบในหัวเยอะมาก โอเคมา พอแล้วแค่นี้เนาะเบาๆเป็นน้ำจิ้มก็ เขาบอกแล้วว่าเขาเอ๊ะใช่ไม่ใช่ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่มาร่วมรายการสกรีนเกย์ในวันนี้ก็ เราขอลา เราขอ เป็นไหนบอกไม่ใช่
เป็นชัวร์เมื่อกี้มันกรี๊ด
โอ้
โอ้โห
พี่ไว้รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
ใครโยนใครโยน
ปลอบใจหน่อยปลอบใจหน่อย
โอ้ อย่าเศร้านะ อย่าเศร้าไปเลย
ใครโยนเนี่ย
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าไปตัดสินกันเอาเองว่าเขา
ใครโยน ยังไม่รู้เลย
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอเคขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ